เขาว่าเหลือกระดูกแล้วค่ะ
เขามองผมแบบนี้ครับ ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ โอ้ อย่ายั่วพี่สิ
วันนี้พี่นึกว่าแต่งหน้าสวยนะ มาก
อืมสวยครับผม
แสดงว่ามือบางหันบ่สวย
สวย เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานไง
เมื่อวานละก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานละก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน